สวัสดีค่ะ Sand and Soil Channel วันนี้จะมาตอบคำถามยอดฮิตที่ว่าถ้าจะเสริมแคลเซียมในอาหารใช้ผงแคลเซียมคาร์บอเนตได้ไหม จะเติมใส่อาหารประเภทไหนและได้ประโยชน์เพิ่มเติมอะไรบ้าง เรามาฟังกันค่ะ บนฉลากอาหารและเครื่องดื่มในปัจจุบันเรามักจะเห็นคำสั้นๆ แต่ทรงอานุภาพให้เอื้อมหยิบ นั่นก็คือแคลเซียมสูง ซึ่งผู้ผลิตอาหารรู้ข้อนี้ดี และหนึ่งในตัวเลือกแคลเซียมที่หาง่ายได้ประโยชน์จากธรรมชาติแถมราคาไม่แพง ก็คือผงแคลเซียมคาร์บอเนตเกรดอาหาร ที่มีเปอร์เซ็นต์แคลเซียมสูงกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และยังปลอดเชื้ออีกด้วย นอกจากจะให้แคลเซียมสูงแล้ว แคลเซียมเกรดอาหารยังให้ผลพลอยได้อื่นๆอีก มาฟังกันต่อค่ะ หนึ่ง ช่วยให้ผลิตภัณฑ์คงตัว นิยมใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์พวกลูกอม เยลลี่ หรือกัมมี่ค่ะ สอง ทำให้ผลิตภัณฑ์นมมีสีขาวขุ่น โดยจะเติมลงในนม เช่น นมอัลมอนด์ นมถั่วเหลือง เพื่อเพิ่มความขาวขุ่นให้กับน้ำนมค่ะ สาม ใช้เป็นอาหารสำหรับยีสต์ในการหมักเครื่องดื่ม ประเภทเบียร์หรือการหมักไวน์ค่ะ และสุดท้ายใช้เพิ่มเนื้อสัมผัสกรุบกรอบในขนมประเภทคุกกี้หรือแครกเกอร์ค่ะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของแคลเซียมคาร์บอเนตเกรดอาหารใช้งานได้หลากหลายจริงๆค่ะ สนใจสั่งซื้อแคลเซียมคาร์บอเนตเกรดอาหาร หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ง่ายดายตามช่องทางนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ หรือกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ